พวกเรา
ซี จี เอ็ม สี่สิบแปดสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า ขอแนะนำตัวแต่ละคนกันนะคะ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ เจเจค่ะ
สวัสดีเจ้าดีนาเจ้า
สวัสดีเจ้าจริงๆเจ้า
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี จี เอ็ม Hotel Pop Up Live On Tour นะคะ วันนี้พวกเราก็อยู่กันที่เต้นสนามบิน chiangmai ค่ะ
สนามบินค่ะ เราจะไปเที่ยวต่างประเทศกันค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเรามีแต่สามคนเลยไม่รู้ว่าวันนี้จะทำยังไงทำอะไรบ้าง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนูจะบอกให้ว่าวันนี้นะคะ
ค่ะ
พวกเราจะพาทุกคนไปนั่งรถเมล์รอบ chiangmai กันค่ะ
ใช่แล้ว
ซึ่งตอนนี้ chiangmai ก็มีบริการรถเมล์แล้วค่ะทุกคน
อืม
ไปก็งั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปรถเมล์กันดีกว่าค่ะ แล้ววันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาให้ข้อมูลเราด้วย เราไปขึ้นกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถเมล์เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จะบอกว่าแอร์เย็นสบายมากๆ ไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ
ใช่ใช
คนที่มาเที่ยวที่นี่
่
งั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตเชิญผู้เชี่ยวชาญเข้ามาให้การสัมภาษณ์ของเราเลยค่ะ ขอเชิญเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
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 พี่เจขอแนะนำตัวให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อจอยนะคะ สุภาสิริไพรสุภาค่ะเอ่อ Marketing Manager ของ อาร์ ที ซี Chiangmai City Bus ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ก็อยากถามคุณจอยว่ามาเป็นทำโปรเจกต์ของงานว่ารถเมล์ chiangmai มาเป็นที่มาที่ไปยังไงคะ
อ๋อ ที่มาที่ไปก็คือว่าวันนี้ค่ะ การเคยได้ยินไหมว่าเวลาที่คนต่างจังหวัดอะมา chiangmai หรือนักท่องเที่ยวมา
อืมค่ะ
เขาจะชอบบอกว่าเราจะนั่งรถเมล์ยังไงดี เราจะเดินทาง
อ๋อ
chiangmai ยังไงดีเนาะ เราก็เลยมองว่าจริงๆแล้วว่าการเดินทางคมนาคมอ่ะมันมีส่วนที่ค่อนข้างจะสำคัญกับเมืองเนาะ เพื่อจะทำให้คนในเมืองหรือว่าเศรษฐกิจในเมืองดีขึ้น เราก็เลยมองว่าอ่ะเพื่อช่วยประชาชนในการลดค่าใช้จ่ายนะคะในการที่จะ ใช้ในการเดินทาง
ค่ะ
นะคะเราก็สามารถช่วยให้เศรษฐกิจเนี่ยเขาสามารถที่จะดีขึ้นได้ด้วยจากการใช้รถใช้ถนนรวมไปถึงมลภาวะด้วยซึ่งตอนนี้แบบเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยที่
ค่ะ
เราควรจะ concern เพราะว่า
ค่ะ
ตัวเมืองเชียงใหม่เราเป็นเมืองเก่าเนาะใช่ไหมแต่ว่าเรามีปัญหาฝุ่นควันหมอกควัน
ใช่ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างเยอะแล้วถ้าเรามีมีการช่วยกันลดเรื่องของแก๊สมลภาวะค่ะเราว่าจะทำให้คนที่อยู่ในเมืองอ่ะอาศัยอยู่ในเมืองเนี่ยเขามีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเข้าใจเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าการแบบว่า sharing รถกันเนี่ยมันก็ช่วยลดมลภาวะได้จริงๆเพราะว่าเวลาที่เราแบบว่าอ่าขนส่งอย่างอื่นเนี่ยค่ะมันก็มีราคาค่อนข้างสูงพอรู้สึกว่าเป็นรถเมล์แล้วเนี่ยมันก็ช่วยแบบว่า
ใช่ ใช่ใช่
reduce เรื่อง cost ค่าใช้จ่ายลงได้เยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อยากถามเรื่องข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่า
ค่ะ
รถเมล์เนี่ยมีกี่สายแล้วก็มีจุดลงที่ไหนบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะค่าใช้จ่าย
ค่ะ ก็จริงๆแล้วตอนนี้รถเมล์ที่เราวิ่งอยู่นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาเนี่ยเรามีสองสายนะคะก็คือสายจากสนามบินค่ะไปทางฝั่งนิมมานแล้วก็ไปขนส่งช้างเผือกเนาะแล้วก็กลับมาที่สนามบิน
ค่ะ
กับอีกสายหนึ่งเนี่ยเป็นสายที่สำหรับคนที่อยากจะไปประตูท่าแพนะคะเราเรียกว่าสายสีแดง
ค่ะ
นะคะก็จะผ่านประตูท่าแพขนส่งช้างเผือกนะคะไนท์บาซ่าหรือว่าจะเป็นตรงสุริวงศ์บุ๊คเซ็นเตอร์
ค่ะ
นะคะใครที่ชอบเที่ยวฝั่งขวาของคูเมือง
ค่ะ
ไปสีแดง
ค่ะ
นะคะถ้าเกิดใครที่อยากจะไปด้านซ้ายไปแถวมอชออะไรเงี้ยค่ะไปทางสีเหลืองค่ะ
อืมโอเคค่ะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ว้าว
แล้วถ้าแบบอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ อาร์ ที ซี เชียงใหม่ City Bus ต้องแบบหาในช่องทางไหนไหมคะ
ค่ะตอนนี้ก็เรามีแอปที่ชื่อว่า Via Bus นะคะที่สามารถ
โหลดแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ
ดู ใช่เราได้ดูสถานะได้ด้วยว่าตอนนี้รถอยู่ที่ไหนแล้ว
อ๋อใช่ อ๋อ
นะคะแล้วก็ตอนนี้กำลัง integrate กับ Google Map
อ๋อ
ด้วยนะคะ
อ่าใช่ค่ะนี่หนูโหลดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ใช่ ใช่เราก็จะเห็นตัวเราเนาะอยู่ตรงนี้
ใช่ ดูดูได้ real time เลยค่ะทุกคนว่าแบบว่ารถอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
ใช่สะดวกสบาย
แต่บางทีเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรถมาช้าต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะเราวางเส้นทางเดียว
ค่ะ
นะคะแต่ว่าพอที่เราเปิดไปสักพักหนึ่งอะเรามีการสอบถามกับคนที่ใช้รถใช้ถนนตลอดเวลา
อืม
ซึ่งบางคนบอกว่าเดินทางไกลจังเลยถ้าแบบต้องไปอ้อมนิมมานก่อนก่อนที่จะไปถึงในบาซ่าหรือว่าตลาดวโรรสใช่ไหมคะเราก็เลยมองว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดีตอนนี้ก็เลยปรับเป็นสองเส้นทางเป็นวนออกด้าน
ค่ะ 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 อ่า
วนซ้ายวน
อ่าจะได้เลือกได้
ออกซ้ายและขวาเพื่อที่ว่าเราจะได้ลดระยะเวลาในการเดินทางมากขึ้นเนื่องจากว่าบางทีเรามีนิมมานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นิมมานเป็นย่านเศรษฐกิจรถก็จะเยอะหน่อยอย่างเงี้ยค่ะถ้าไปติดตรงนิมมานก็พอไปถึงฝั่งวโรรสอะไรเงี้ยคืออาจ
ใช่
ค่ะ
จะแก่แล้ว รอจนเหนื่อยค่ะแล้วก็เลยมีการปรับค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อยากรู้ว่าแบบว่า rate ราคาค่าบริการของรถเมล์เนี่ยคือเป็นประมาณไหนบ้างคะแล้วก็สามารถแบบว่าจ่ายได้ผ่านทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ค่ะที่เรามีเอ่อการจ่ายชำระเงินใช่ไหมคะตอนนี้ก็จะเป็นเป็นเงินสดนะคะแล้วก็จะมีไทย
ค่ะ
คิว อาร์ Code
อ่า
นะคะซึ่งการเดินเอ่อค่าบริการเนี่ยเรากำลังดูอยู่ที่ว่ากำลังจะปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเดี๋ยวอาจจะมี
ค่ะ
review ทีหลังแต่ว่าแน่นอนสำหรับใครที่ถามเกี่ยวเรื่องของ one day pass
ค่ะ
นะคะหรือตั๋ววันตั๋วเดือน
อืม
ตั๋วสิบห้าวันนะคะตอนนี้เรากำลังทำอยู่
โอ้ก็ง่ายเลยเพราะว่าหนูว่าเคยเห็นว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เวลามาเที่ยวไทยเนี่ยเขาจะมาเที่ยวเป็นเดือนกันหรืออะไรเงี้ยค่ะเป็น vacation เนี่ยก็ถือว่าสะดวกมากในการใช้รถเมล์นะคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะใช่ใช่
ใช่สัญจรไปมาประมาณ
แต่มีคำถาม
ค่ะ
ค่ะ
คือดินาเป็นของญี่ปุ่นค่ะแล้วก็มีเวลาที่คนต่างชาติมาของญี่ปุ่นหรือว่ามาของฝรั่งคนทางคนต่างชาติมาใช้บ่อยไหมคะ
โอ้ยส่วนใหญ่จะเห็นได้ว่าเนี่ยเนี่ยในรถเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามาจากสนามบินค่ะ
เออ
จะเป็นคนต่างชาติซะส่วนใหญ่เนาะแล้วเขาอยากจะไปโซนประตูท่าแพ
เออ
หรือว่าฝั่งที่จะไปต่อรถแม่กำปองหรือว่าต่ออื่นเส้นอื่นๆที่จะไปทางแม่โจ้หรือเอ่อแม่วางนะคะแม่แตงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ค่ะ
ได้นะคะ
รู้สึกว่าก็สร้างความสะดวกสบายให้กับนักศึกษาด้วยเพราะหนูก็แอบเห็นว่ามีสถานีที่ไปลงที่แบบว่าแถวแถวคณะแพทยศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็ถึงข้างหน้านี่แล้วอืม
ใช่ก็ถ้านักศึกษาอยากจะไปที่ไหนว้านี่ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว
นี่มีเทคนิคการแพทย์นะคะก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเส้นของฝั่งถนนเอ่อแถวโรงพยาบาลสวนดอกโรงพยาบาลมหาราชนะคะสำหรับใครที่อยากจะเอ่อมาจากต่างเมืองก็เอ่อต่างอำเภอก็มาลงขนส่งช้างเผือกแล้วก็มาที่นี่ได้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้
แล้วแบบว่าช่วงนี้โดยที่หนูเป็นนักศึกษาใช่ไหมมหาลัยนะคะหนูสังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเที่ยวที่มหาลัยเยอะ
ค่ะ
เอ
มากเลยค่ะก็
อ่
๊ะ
รู้สึกว่าแบบมีคนจีนมีคนมีว่า
า
ใช่ใช่ใช่
นักศึกษาต่าง ชาติเยอะด้วยค่ะก็เลยรู้สึกสะดวกสบายมากๆในการที่แบบว่าเขาจะมาจาก
ค่ะ
airport แล้วก็สามารถมาลงที่มหาลัยได้เลยอย่างเงี้ยแบบว่าสุดยอดมาก
ค่ะ
ใช่แต่ก็ได้เพิ่งรู้ว่ามันสามารถคนต่างชาติมาไปเที่ยวในเชียงใหม่ง่ายขึ้นแน่นอนเพราะปกติก็ถ้ามามาแล้วก็ไม่ได้ขับรถเองหรือว่าไปทำยังไงก็แบบไปมาข้างๆมันลำบากด้วยก็ถ้ามีรถเมล์ก็เราก็แบบว่าไปรถเมล์ที่เชียงใหม่แล้วก็อยากไปที่ไหนก็ไปง่ายด้วย
ใช่ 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 ค่ะ ใช่ค่ะไม่ต้องขับรถเราได้ช่วยกันลดมลพิษเนาะ
เออ จะแนะนำเพื่อนญี่ปุ่นให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะได้ค่ะ
อ่ารถเมล์เปิดเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
แปดโมงเช้าถึงสามทุ่มค่ะ
โอ้ดึกเลยสามทุ่มก็คือ
โอ้ย ทำได้
สายเที่ยวดึกก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเปิดถึงดึกแน่นอน
ใช่ ใช่แล้วใช่ อืมใช่ก็อย่าลืมว่าเช็คบนแอปเวียบัสได้ว่ารถเราอยู่ตรงไหน
ก็น่าสนใจมากๆอืมเช็คได้ตลอด
ค่ะ
real time สุดๆค่ะทุกคนเมื่อกี้หนูดูว่าเห็นเลยว่ารถถึงสนามบินแล้วเราต้องขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมี
นะ
stop แรกที่เราจะลงกันก็คือวัดสวนดอกนั่นเอง
โอ้ใกล้ถึงแล้ว
ไปเที่ยวกันก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็พวกเราก็ได้มารู้ข้อมูลของรถเมล์ chiangmai ด้วยว่าขอบคุณคุณจอยมากๆเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะ
นะคะ แล้วเราก็มีโอกาสก็น่าจะเป็นส่วนตัวไปเที่ยวบ้างแล้วก็ใช้รถเมล์คันนี้ได้แล้วก็นำมาแนะนำเพื่อนญี่ปุ่นมาเที่ยว
ใช่ ค่ะ
chiangmai
ก็จะได้เชื่อมต่อจากในเมืองแล้วก็ออกนอกเมืองกับ
อืม
ทางพวกขนส่งที่เป็น partner กับเราได้ด้วยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะก็อยากจะฝากว่าถ้าเกิดมีอะไรก็ติดตามทางเพจ อาร์ ที ซี Chiangmai City Bus ก็ได้นะคะ แล้วก็เราก็จะมีพวกโปรโมชั่นหรืออัปเดตข่าวสารต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว route การท่องเที่ยว ตารางเวลาที่เชื่อมออกไปนอกเมือง เพื่อทำให้ชีวิตของคนเมือง chiangmai ดีขึ้นค่ะ
ก็สำหรับวันนี้คุณจอยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เราก็จะ enjoy กับรถเมล์ต่อนะคะ
แน่นอนค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
วัด
วัดสวนดอก
สวนดอกเย
เย่ก็ขอให้ข้อมูลนิดนึงละกันว่าวัดสวนดอกเนี่ยนะคะ
่
ก็เป็นพระมหาวิหารหลวงนะคะ ที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรล้านนาเลย แล้วก็สร้างขึ้นโดยพระ
พระ
พระ
อ่า
กษัตริย์กษัตริย์กษัตริย์องค์ที่หกของอาณาจักรเมงรายนะคะนั่นก็คือพระยากือนาเออถูกละถูกละ
<laughs> เก่งมาก
จำมาดีอ่ะต่อไปต่อไป
ใช่แล้วก็จริงๆที่เนี่ย
อืม
จริงๆก่อนอันนี้ไม่ใช่เป็นวัดนะเขาจะ
อือหือ
เฮ้
เป็นแบบสวนดอกไม้ก่อนพี่เลยนะใช่
อ๋อ
อ่าเหมือนที่พี่ลีน่า
เขาเลย
เออใช่
ถาม
ใช่เขาเลยเรียกกันว่าสวนดอกใช่ว่าสวนดอกแล้วก็จุดไฮไลท์ของที่นี่เลยก็คือเจดีย์ใช
อืม อืม
ใช่มีเจดีย์ใหญ่
อ่ามี
่
มาก
ใหญ่มากแล้วก็ยังมีเป็นกู่เจ้านายฝ่ายเหนือแล้วก็ยังมีที่เก็บอัฐิใช่ของเจ้านายฝ่ายเหนืออีกด้วยค่ะ
อือหือ ใช่แล้ว
ก็มาไปวัดที่มันมีความหมายมากมายเยอะมากเนาะไม่เคยมาแบบนี้มาก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ซึ่งที่นี่นะคะ
เลย
ก็ดูแลโดยกรมศิลปากรนั่นเองค่ะ
ว้า
งั้นเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่าไหมไป
ไป
อ้าว
ไปกันเลย go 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 go
ว้าวอุ้ย
โอ
โอ้
สวยแล้วโอ้
้
ทุกคน
สีขาวม
แบบ
สีขาว
นักท่องเที่ยว photo position สวัสดีค่ะคนจีนค่ะ
สวยมาก
你好你好
นี่ฮาวนี่ฮาว
你好你好大ชู大ชูอ่ะปู่ย่าหลายอุ้ยแต่นี่ก็คือเขากำลังบูรณะอยู่นะคะทุกคนแบบซ่อมแซม
ใช่
ใช่อุ้ยแต่ตรงนี้สวยจริงๆ น่าจะถ่ายรูปสวยมาก
ใช่จริงสีขาวแบบ
เหมือนวัดร่องขุ่นหรือเปล่าที่ขาวๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่ที่นี่ก็แบบว่าให้ feel คล้ายๆกัน
เหมือนอยู่ไหนมาเป็นละครจีน
อ๋อที่ไว้อาทิใช
อ๋อ ของเจ้าดารารัศมีด้วยนะคะทุกคนที่นี่
่ อ๋อสุดยอด
ศักดิ์สิทธิ์ อุ๊ยแต่สวยมากเลยค่ะทุกคน
สวยมาก นี่นี่
ใช่ อุ้ยสว
โอ
สวยมาก
้สวยมาก
ย ฉันอยู่ที่ไหน
รูปไหม อันนั้น
โอ้
อันนี้เอ้ยเห็น้ไหมแต่หน้าเราไม่เห็น
โอ พี่ลีนาเห็นข้างในหรือยัง
โอ้โห ตกใจอ่ะ ใหญ่มาก
ใหญ่มากทุกคน
แต่มันก็นี้มันเห็นยาก ใช่ไหม เห็นไหม
เห็นค่ะเห็นค่ะพี่ลีนะ
เหรอ เฮ้ยตกใจว่ะใหญ่มากน่ากลัวมาก
เราจะขึ้นไปไหว้พระไหมคะ อ่าทุกคนเราขึ้นไปไหว้พระกัน
ใหญ่มาก
เรียบร้อยค่ะ ว้า รู้สึกมีบุญ อิ่มอกอิ่มใจค่ะทุกคน ก็คือตรงนี้สวย่มาก
ใช
และอีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกัน ใช่ เห็นไหมคะ
ใช่
มีสององค์
เย้ตอนนี้พวกเราก็เดินเที่ยวกันให้มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เย้
เจเจ
เย้ เย้ หนูกำลังดูเส้นทางอยู่ว่าเราต้องเดินไปทางนี้หรือเราต้องเดินไปทางนี้
<laughs> แล้วก็ ใช่ ตื่นไปทันนึงฮะ
ทาง โอเค
แล้วจะไปสถานที่ต่อไปด้วย
เราจะไปไหนต่อคะ
เราไปไหนต่อ
ไปในต่อ
ถามนี่เหรอ
ใช่ถามพี่
เธอ
ไปนิมมาน
<laughs> ใช่
แต่ว่าระหว่างเวลาที่รอรถเมล์ก็เราก็แบบต้องรอที่มาผ่ายที่มาเป็นรถเมล์ด้วยก็ใช่
ซึ่ง ใช่ป้ายรถเมล์
ก็เลยเรากำลังเดินทางไป ที่นู่นนะคะ
ใช่แล้ว
เพื่อรอรถเมล์เฮ้ยมา
ก็
อืม
ก็คือว่าแฟนคลับคนไหนนะคะ ที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ เราต้องการที่จะแบบว่ามาดูงานเราที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะคะ
อืม ใช่
เพราะว่าเราก็จัดงานที่เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตตลอดเนาะเราก็จะมีรถเมล์จากสนามบินไปที่เซ็นทรัลเลย
ใช่
ก็คือถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายน้อยกว่าบริการโดยสารอย่างอื่นทั่วไปด้วย
ใช่ อืม
ทุกคนก็สามารถเลือกใช้
อืม
รถเมล์กันได้นะจ๊ะ
แล้วอ่ะวันเสาร์อาทิตย์เรามีงานบ่อยแล้ววันเสาร์อาทิตย์มาที่งานของเราแล้ววันจันทร์ก็อยากอยู่อยู่ต่อก็มาสามารถไปเที่ยวใช้รถเมล์ได้เลย
ใช่ แล้วช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆนี่ก็เพิ่งมีรถ่ทัวร์เกาหลีมา
ใช
รถทัวร์
ลง
โอ
เกาหลี
นะคะ
้เดินไปท่องไหนก็เจอคนต่างชาติ แต่เราไม่เจอเจอคนญี่ปุ่นเลย
เออ
นี่ไงคะ ตัวเอง ว้ารถเมล์
bye bye เดี๋ยวเราไปขึ้นรถเมล์กันต่อเลย
มา เย้ตอนนี้พวกเราก็ถึงนิมมานแล้วนะคะ
นี่ bus stop อยู่ตรงนี้เลยเพิ่งลงรถมานะคะก็
ใช่ เมื่อกี้ก็อยู่ที่วัด
วัดสวนดอก
วัดสันดอแล้วก็ก็ขึ้นนั่งรถเมล์มาถึงที่นี่นะคะ
ใช่แล้ว
ใช่ แล้วเราก็เดินเล่นๆกันทีนี้
โอเค เดี๋ยวเรามาเดินเที่ยวกันดีกว่า
ใช
ได้เลย
่ เฮ้ย มาถึงแล้วปะตอนนี้เหรอ
Bus stop
บัสต็อป นี่มีป้ายแล้ว นี่นิมมาซอยสอง
ใช่
นิมมาซอยสองนะคะนี่
ฮะนี่คือจุดหยุดรถนิมมานซอยสองนะคะ
ใช่ แล้วเราก็รอรถเมล์จะมารับที่นี่นะคะ
หนูกำลังเช็คอยู่ ใช่กำลังเช็คผ่านแอปนี่ไง
ถึงไหนแล้ว
ถึง
เฮ้ยแต่ใกล้แล้วปะ
รถเมล์กำลังเลี้ยวอยู่แยกนี้ค่ะ แยกนู้น
โอ้ไกลแล้ว
เฮ้ยแต่ใกล้แล้ว
ใช่
รอรถเมล์ก่อนนะตอนนี้
อืม รอรถเมล์กันนะครับ
คัด เจอกัน
ค่ะก็ระหว่างที่เรารอ bus stop นะคะ ทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเราจะรอรถเมล์แบบร้อนๆ
ใช่
เพราะเรามีคาเฟ่แถวนี้นะคะ
ใช่
ที่ทุกคนสามารถมานั่งรอกันได้ แล้วก็มีเครื่องดื่ม ที่แสนจะเย็นสบายและอร่อย
ลองชิมเจเจสั่งอะไรนะ
ให้เจสั่งเป็น ไม่แน่ใจชื่ออะไรแต่ประมาณเลมอนเนดอะไรสักอย่างแต่ว่าอร่อยค่ะ
อืม โอ้ คนนี้นะช็อกโกแลตมากๆใช่
จริงเหรอคะ อร่อยเลย
แล้วมีหอยครีมด้วย
สุดยอดมากทุกคนก็สามารถมารอแบบนี้กันได้นะคะเพื่อที่จะขึ้นรถเมล์สายต่อไป ระหว่างนั้นเราก็จะมาเช็คแอปพลิเคชันกันนะคะ ว่ารถเมล์เราอยู่ไหนแล้วนะคะ
อืมต้องเช็คแบบ ถ้าเรากินสบายเราจะจะลืม <laughs> กลัว
ไหนเราก็จะมาเช็คกันนะคะ นี่
ยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มา
ยังไม่มาโอโอเคยังไม่มาค่ะ
ยังไม่มาค่ะ รถเมล์อยู่ตรงนู้นอยู่ข้างโน้น
อืม
แล้วเดี๋ยวเขาจะบินวนกลับไปที่สนามบินก่อนนะคะ
อืมอืม
แล้วค่อยกลับมารับเรา
อืม
นี่เราก็สามารถเช็คได้ตลอดเลย on track มาก
ได้ แล้วก็รอตอนนี้ก่อน
ใช่ งั้นเดี๋ยวเรามาชิวๆรอกันดีกว่าค่ะ
ใช่ อร่อย นี่กินหอยครีมได้ไหม
ฮะ
เราชิมไหม อุ้ย moment ค่ะ
โมเมน
อืมอร่อยไหม เจเจกินไหม
อร่อยจริงอร่อยจริง
กินหอยครีมได้เนาะ
กินได้ใครกินได้ พี่เลยนะป้อนหนูกินได้หมดอะ
อร่อย
กินทั้งหมด
อร่อยจริง อร่อยไหม อ่ะอันนี้เวอร์ละ
reaction แบบ
หอยครีมอร่อยไหม มาแล้ว มาหลับเราแล้ว
มันรับเร็ว
มานี่มานี่
นี่รถมาก
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ถูกสีใช่ไหมครับ ใช่ครับ
ใช่ครับ <laughs> มาแล้วครับ <laughs> เราก็ เมื่อกี้ก็เดินผ่านแถวท่าแพมันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าแพนะนิมมานใช่ไหมแล้วก็ไปคาเฟ่มานิดหน่อยพักผ่อน
เดินแพนิมมาน
แล้วก็กำลังจะไปที่แถวท่าแพนะคะ
ท่าแพ เราจะไปเปลี่ยนรถกันค่ะ
ใช
ตอนนี้เรานั่งสาย
่
ยี่สิบสี่ บี นะคะ เราจะไปเปลี่ยนเป็นสาย
แอน
ยี่สิบสี่ เอ
สิบสี่โอเคได้เลยค่ะ
เราจ่ายตังค์ยังไงคะพี่ลีนาค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายจริงๆอะต้องจ่ายก่อนใช่ไหมว่าที่มันเป็นจ่ายเงินสดแต่ว่าสามารถใช้ คิว อาร์ code คิว อาร์ คิว อาร์ code คิว อาร์ code คิว อาร์ code แล้วก็จ่ายเงินได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มาเป็นคนขับรถ
ใช่ ก็บอกเขาว่าเราจะไปลงที่ไหน
ใช่บอกเรา
แล้วเขาก็จะบอกราคาเรานะคะ
ใช่ อืม ถึงแล้วค่ะเราจะ
โอเคทุกคนเรามาลงกันค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
น่าจะเออ
พร้อมไปต่อ
น่าจะ
เดี๋ยวเราจะต่อไปอีกสายหนึ่งกันค่ะไป
ค่ะ เย
เย้วันนี้ก็นั่งรถเมล์มาจนเกือบถึงที่หมายแล้วนะคะ
้ ใช่
ตอนนี้เราจะถึงที่ไหนคะ
เนี่ย
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตค่ะ
ใช่
ใช่เซ็นทรัล
ค่ะ
chiangmai แอร์พอร์ตนะคะก็จะใกล้ถึงแล้วตอนนี้
บ้านเก่า
บ้านเก่าเรานะคะ อยู่ตรงนี้เองก็
ใช่
ก็สามารถมาดูงานพวกเราได้ที่นี่นะคะ เดี๋ยวมีงานเรื่อยๆเลยทั้งปีเนี่ยมีตลอดนะคะ
ใช่ ที่มันเป็นเมืองมอสเปซก็จะมี stage ปาร์ตี้กับฮาจิมาริโอของ CGM48 ด้วยแล้วก็มี Pop-up Live ด้วยแล้วก็มีงานอะไรเยอะแยะนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ อีเวนต์ตลอดนะคะ
ใช่
ใช่ ที่จะถึงนี้ก็ Cat Expo นะคะ
ใช่ก็มาเป็นเซ็นทรัล chiangmai แอร์พอร์ตเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีงานของ CGM48 อีก
อุ๊ย
ฉะนั้นไม่รู้ว่าตอนที่อันนี้ออกมาเป็นประกาศแล้วหรือยัง
งานลับ อ่า
ถ้ามีที่มาเป็นเคยประกาศใน Pop-up Live ว่าจะมีงานจีน
ค่ะ
Chinese Day ของซี
อ่า Chinese Day
เจโฟร์ตี้เอทก็จัดที่เซ็นทรัล chiangmai แอร์พอร์ตนี้นะคะ
ว้าว ใช่แล้ว
ใช่ ก็สถานที่ที่ประจำของเราเนาะ <laughs> ใช
ใช่ ที่ประจำเลยเหมือนบ้านอ่ะ
่
จริง นี่ถึงแล้วถึงแล้ว
คนที่อยากเจอ ซีเจ
Stop
ก็มาที่นี่ได้เลย
อ่า bus stop อยู่ด้านหน้าห้างนะคะทุกคน
เฮ้ย โอ้ โอ้
โอเค
ตอนนี้เหรอ
สะพายกระเป๋าค่ะ
โอเค จะไปเลยนะคะ
ไป
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตหนึ่ง
ใช
นี่ตอน่ นี้ค่ะ bus stop นะคะ ก็มาจากสนามบินก็มาถึงที่นี่ได้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ก็เลยแฟนคลับที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ ก็นั่งรถเมล์จากสนามบินแล้วก็จนถึงที่นี้ได้เลย จะได้เจอกับ CGM48 นะคะ เย
เย้
้
ถึงแล้วค่ะเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม
ค่ะเซ็นทรัลแอร์พอร์ต่เย้ แล้วก็สถานที่สุดท้ายของสำหรับวันนี้นะคะ
นี่ ใช่ค่ะก็
ใช่มีงานของ CGM48 ก็จะจัดที่นี่บ่อยมากๆ ที่ข้างหลัง ที่มันเป็นเดินไปข้างหลังนะคะจะมีจะมีเหมือนมอสเปซที่มันมี stage ปาร์ตี้กับฮาจิมายของ CGM48 ด้วย แล้วมีงานอื่น Pop-up Live on Tour อะไรต่างๆ แล้วก็ในงานในห้างก็จะมีงานของเซ็นทรัล chiangmai แอร์พอร์ตหรือว่ามีของ CGM48 ก็มาจัดงานที่นี่บ่อยมากๆนะคะ ก็เลยแฟนคลับที่ มาหาพวกเรา ซี เจ Holiday ก็สามารถนั่งรถเมล์มาถึงที่นี่ได้สบายมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่เลย
จะได้มากับ member มาแบบโอซีแฟนคลับทุกคนมาด้วยกันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
แต่วันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหม
วันนี้ว่าสนุกมากเลย เพราะแบบได้เสพบรรยากาศเชียงใหม่ผ่านมุมมองกระจกรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็แบบว่าได้เห็นเส้นทางไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยเชียงใหม่เป็นเมืองที่แบบน่ารักมากเลย แล้วก็แบบว่าช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะประมาณนั้นค่ะแล้วที่จริงอะเป็นไงบ้างวันนี้
อืม เออ จริง
รู้สึกว่าเป็นครั้งแรกที่นั่งรถแล้วไม่ร้อนเลย
ๆโอ้
ใช
จริง
สบายเนาะ
ไม่ได้ร้อนเฉยๆนะ
่
หนาว
หนาวด้วย
<laughs>
<laughs> เย็นสบายค่ะใช่
เออ เป็นการเดินทางที่สะดวกจริงๆอ่ะแบบ
อืม
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องกลัวร้อนไม่ต้องกลัวลำบากเลยมันดีมากๆใช่
ใช่ ค่ะ ใช่ก็ขายเก่งขนาดนี้เนี่ย คงต้องเป็นพรีเซนเตอร์แล้วมั้ง
ใช่ แต่ว่านี่นะก็มาแอบบอกว่าคุณจอยไปแล้วนะคะว่าวิขอ
ค่ะ
ซี เจ Holiday สปอนเซอร์ได้นะคะ
ใช่ค่ะ อยากแบบเผื่อมีหน้าสวยๆของเราไปแปะอยู่
เออ
แต่
บนป้าย
ใช
อยู่
รถเมล์หรือข้างรถเมล์
่ แต่ว่าคิดว่าแฟนคลับก็น่าจะดีใจนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
บอกเลยเป็นการโปรโมทที่ดีมากแน่นอนค่ะฝากตัวด้วยนะคะ
ใช่ ฝากด้วยนะคะ
ด้วยนะคะโอเคค่ะงั้นเรามาช่วงสุดท้ายกันดีกว่าอ่าโอเค
ใช่ขายของเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ ซี เจ Holiday Second Album ฮิซาชิบุริโนลิปกอหรือว่าเป็นลิปกอที่คิดถึงนะคะ ก็มาเป็นดู เอ็ม วี หรือว่าเป็นฟังเพลงกันได้นะ Official นะคะ แล้วก็ฝากช่องทางของ Official นะคะ มี Instagram Twitter YouTube Facebook แล้วก็ I am Forty Application นะคะ เราติดตาม ซี เจ Holiday ผลงานอะไรต่างๆได้เลยค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีเพลงของซิงเกิลที่ สิบหก นะคะ ซึ่งเป็นเพลงของงาน General Election นะคะ ก็จะมีทั้งเพลงของเซมัสึ
Under Girls
Undergirl แล้วก็ Next Girl ใช่ค่ะ
Next Girl
ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ สามารถติดตาม Pop Up Live on Tour ของพวกเราได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ยกัน
กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์